เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเรามานำเสนอ การจัดทำหนังสือสำหรับเด็ก สารคดีภูมิปัญญาไทย เรื่องสมุนไพรริมรั้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ คำนำ หนังสือสารคดีภูมิปัญญาไทยเล่มนี้ เหมาะสำหรับเด็กช่วงชั้นที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เป็นเรื่องสมุนไพรริมรั้ว และถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว เหมาะแก่การศึกษา ในเล่มนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับลักษณะของพืช สรรพคุณทางยา รวมไปถึงชื่อเรียกของพืชตามภาคต่างๆของไทย หนังสือเล่มนี้จะพาน้องๆไปผจญภัยพร้อมๆกับพี่ผักหวาน ในดินแดนสมุนไพรริมรั้ว ผู้จัดทำหวังว่าผู้ศึกษาจะได้รับความรู้ตามความมุ่งหวัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ จุดประสงค์ 1. เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน 2. เพื่อให้ทราบถึงลักษณะของพืชสมุนไพรริมรั้ว 3. เพื่อให้ทราบสรรพคุณทางยาและประโยชน์ของสมุนไพรริมรั้ว 4. เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ภาษาถิ่น 5. เพื่อปลูกฝังให้เด็กชอบทานผัก
ค่ะ ต่อไปเรามาดูสารบัญนะคะ ซึ่งหนังสือของเราจะขึ้นนะคะ จะมีทั้งหมด 20 หน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ 5 นะคะ หน้าที่ 5 ก็จะเป็นคำทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ผักหวานมีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้น้องๆฟัง นั่นคือสมุนไพรริมรั้ว ก่อนอื่นมารู้จักกับคำว่าสมุนไพรกันก่อน สมุนไพรหมายถึง พืชที่ใช้ทำเป็นเครื่องยา กำเนิดจากธรรมชาติ รักษาโรคได้ ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันก็ทราบกันดีว่า พืชสมุนไพรมีคุณค่าทางยามากมาย ต้นพืชต่างๆก็เป็นพืชที่มีสารที่เป็นตัวยาด้วยกันทั้งสิ้น เพียงพืชชนิดไหนจะมีคุณค่าทางยามากน้อยกว่ากันเท่านั้น สมุนไพรนอกจากจะใช้เป็นยาแล้ว ยังใช้ประโยชน์เป็นอาหาร ใช้เตรียมเป็นเครื่องดื่ม ใช้เป็นอาหารเสริม ซึ่งในปัจจุบันมีการตื่นตัวในการนำสมุนไพรมาใช้พัฒนาประเทศมากขึ้น ส่วนคำว่าสมุนไพรริมรั้ว คือ พืชที่มีสรรพคุณทางยา เป็นพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และนิยมนำมาปลูกตามรั้วบ้าน สมุนไพรซึ่งได้ชื่อว่าเป็นที่สุดของภูมิปัญญาไทย นับว่าเป็นภูมิปัญญาไทยที่ควรค่าแก่การศึกษาและรักษาไว้ น้องๆรู้จักพืชสมุนไพรอะไรบ้างคะ และน้องๆอยากทราบไหมว่าพี่ผักหวานจะเอาสมุนไพรอะไรมาฝากน้องๆบ้าง เข้ามาดูกันเลย ค่ะต่อไปก็ที่ 6 แล้วก็หน้าที่ 7 นะคะ ที่ 7 ก็จะเป็นผักตำลึงนะคะ ซึ่งเราจะมีผักทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดเราก็จะมีความรู้นะคะหนึ่งก็จะเป็นด้านภาษานะคะ คือภาษาถิ่นนะคะ ด้านที่ 2 ก็คือจะเป็นลักษณะของพืช แล้วก็สาร สุดท้ายก็จะเป็นด้านที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ของสมุนไพรชนิดนั้นนะคะ หน้าแรกก็จะเป็นตำลึงนะคะตำลึงนะคะ ก็จะมีบอกว่า มาดูว่าแต่ละภาคเรียกกันว่าอะไร ก็จะเป็นภาคกลางเรียกว่าตำลึงหรือ4 บาท ภาคเหนือเรียกว่าผักแคบ ภาคอีสานเรียกว่าผักตำนิน ภาคใต้ผักหมึง แล้วตำลึงมีลักษณะเป็นอย่างไร ตำลึงเป็นไม้เลื้อยโคนใบมีลักษณะเหมือนรูปใบ กลีบดอกมีสีขาวมีลักษณะคล้ายรูประฆัง ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสารอาหารนะคะ เราก็จะใช้เป็นคำถามนะคะว่าน้องๆรู้หรือไม่ว่าผักตำลึงมีสารอาหารอะไรบ้าง นี่ไง มีโปรตีน ใยอาหาร เบต้าแคโรทีน มีวิตามิน A B1 B2 B3 และวิตามิน C อีกทั้งยังมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก ต่อไปก็จะเป็นเรามาดูประโยชน์ของผักตำลึงกันดีกว่า ตำลึงช่วยบำรุงผิวพรรณ รักษาโรคเบา บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง อีกทั้งยังช่วยให้ขับถ่ายง่ายอีกด้วย ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ 8 และหน้าที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นดอกแคนะคะ ก็เช่นกันค่ะ ดอกแคก็จะเป็นแต่ละด้านนะคะ เราก็จะเป็นการตั้งคำถามว่า รู้ไหมว่าดอกแคมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะบอกว่าดอกแคมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูว่ากันว่าอะไรนะคะ เราก็จะบอกไปนะคะว่าแต่ละภาคเรียกว่าอะไร เรามาดูประโยชน์ของดอกแคกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็ประโยชน์ของดอกแคนะคะ ส่วนด้านที่ 4 นะคะ น้องๆรู้หรือไม่ว่าในดอกแคมีสารอาหารอะไรบ้างนะคะ จะเป็นการตั้งคำถามนะคะ ต่อไปหน้า 10 และหน้า 11 ก็จะเป็นย่านางนะคะ ย่านางก็จะถามเหมือนกันค่ะว่าทั้ง4ด้านก็จะเป็นเหมือนการตั้งคำถามนะคะ เช่น น้องรู้ไหมว่าย่านางมีลักษณะเป็นอย่างไร มาดูกันว่าแต่ละภาคเรียกกันว่าอะไรนะคะน้องๆรู้หรือไม่ว่าใบย่านางมีสารอาหารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ด้านที่ 4 นะคะ เรามาดูประโยชน์ของใบย่านางกันดีกว่า ต่อไปหน้า 12 และหน้า 13 นะคะ ก็จะเป็นชะอมนะคะ ในช่องสีส้มนะคะก็จะบอกแล้วชะอมแต่ละภาคเรียกอะไรกันบ้างนะ เราก็จะบอกว่าภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้เรียกว่าอะไรนะคะ เป็นช่องสีเขียวนะคะเราจะบอกว่าแต่ชะอมมีลักษณะเป็นแบบไหนนะ เราก็จะบอกลักษณะของชะอมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกรอบสี ส้มอ่อนนะคะเราบอกว่าน้องๆรู้หรือไม่ว่าผักชะอมประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะนั่นก็คือสารอาหารนะคะมีอะไรบ้าง แล้วสุดท้ายด้านที่4นะคะเรามาดู ประโยชน์ของผักชะอมกันดีกว่านะคะ ก็ประโยชน์ว่าชะอมช่วย ในด้านการขับถ่ายลดความร้อนในร่างโรคท้องผูกขับลมในลำไส้นะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่14และ15นะคะ เป็น ชนิดสุดท้ายนะคะเป็นมะเขือเปราะนะคะ เราก็จะ มี4ด้านเช่นกันค่ะเช่นด้านภาษา ด้านลักษณะนะคะสารอาหารแล้วก็ประโยชน์นะคะ ต่อไปหน้า16นะคะหน้า16ก็จะเป็นสรุปนะคะก็จะเป็นบอกว่า ว้าวว้าวเป็นยังไงบ้างคะน้องๆความรู้ใหม่ๆเยอะเลยใช่ไหมอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆขอให้น้องๆมีความสุขกับการทานผักนะคะ ก่อนจากกันพี่ผักหวานมีแบบทดสอบมาฝากดูซิว่าน้องๆหรือเปล่าไปทำแบบทดสอบกันเลย หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าที่17นะคะก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะมีทั้งหมด5ข้อนะคะแล้วก็ หน้า18ก็จะมีทั้งก็จะเป็นเฉลยนะคะ ส่วนหน้า19ก็จะเป็นผู้จัดทำ ต่อไปเป็นหน้าสุดท้ายหน้าที่20นะคะเป็นร้อยกองส่งท้ายค่ะ
ร้อยกรองส่งท้าย สมุนไพรไทยนี้มีค่ามาก พระเจ้าอยู่หัวทรงฝากให้รักษา แต่ปู่ย่าตายายใช้กันมา ควรลูกหลานรู้รักษาใช้สืบไป เป็นเอกลักษณ์ของชาติควรศึกษา วิจัยยาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมัย รู้ประโยชน์รู้คุณโทษ สมุนไพร เพื่อคนไทยอยู่รอดตลอดกาล พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ค่ะนี่คือหนังสือที่กลุ่มของพวกเราทำขึ้นนะคะ สาเหตุที่จะทำหนังสือเล่มนี้นะคะเพราะว่า เด็กส่วนมากนะคะจะไม่ชอบทานผักนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยรู้จักว่า ผักมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคือผักอะไรนะคะ เราก็เลยนำเสนอไพริมรั้วคือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะคะ ผักตำลึงค่ะ ก็คือพบได้ทั่วไปนะคะ พวกเราจึง อยากจะทำขึ้นมา แล้วก็ให้น้องๆสนุกไปกับภาษานะคะ ซึ่งเป็นความรู้ด้านภาษาด้วยนะคะ เป็นภาษาถิ่นนะคะ แล้วก็บอกลักษณะของพืชแต่ละชนิดนะคะ แล้วก็สารอาหาร มีอะไรบ้าง แล้วก็ประโยชน์นะคะ ซึ่งเราอยากเห็นเด็กๆทานผัก ก็เลยจัดทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เด็กไม่เบื่อค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ